ทุกคนเดี๋ยวมาดู reaction ของน้องพร้อมกันนะคะว่าได้รับ อาคูเลเล่พี่หมีตัวนี้แล้วจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นของแถมที่ได้มานะคะ ดูสิว่านางจะทำได้ไง นั่นน่ะ ว้าวเลยเหรอ
โอ้เป็นสิ่งไงนะ
มันเห็นอันนี้
ฮะ
ว้าวโอ้โหว้าวด้วย ว้าวด้วย น้องพร้อม น้องพร้อมชอบไหม เรียกแม่ก่อน แม่ แม่ ฮะเอาตากดเหรอ ตากดเหรอ เอาไหมครับ เรียกตาก่อน ตา เรียกตาก่อน นี่ ว้าว ว้าวเลย ว้าวเลย เรียกแนนก่อน แม่ เรียกโอก่อน เรียกตาก่อน เรียกยายก่อน ยาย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 ถูกครับก่อนถูกครับไปสวยกราบด้วยกราบ กราบ
เดี๋ยวโมโหนะอะไร
อ่ะ
อ่ะไปกัน
เขาแถม ไม่เอาอะไรเลย ทำยังไงทำยังไง
Your tailgate's broken. But don't worry.
เดี๋ยวแม่แกะให้
Of course. We haven't filled it up with soap. You can't get squeaky clean
โอ้ยอยากกินทุเรียนไหม
ฮะ
อยากกินทุเรียนไหม
เมื่อไหนมันพูดนะ
เออ พี่ปอเป็นคนชอบกินทุเรียนไหม
Now the soap is filled
จริงๆ
บอ
บอ
we can wash
มีก็กิน
มีก็กิน
อืม
มาขายหรือเปล่าโห
ไปเบิ่งรถไฟนะ
เบิ่งรถไฟ
ถนนรถไฟมันที่นั่นนะ
That's strange.
มาดูได้ว่า
The rollers are meant to roll the bubbles
เฮ้ย
บ่เอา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 
โอ
บ่เอา
้
เอามาเอามา
อย่างดีเลยเอาให้ตา
เอามา
เอาให้ตาเอาให้ตา
เอามา วิ่ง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 
โอ้ตาแย่งเล่นแล้ว เออ หอมตาก่อน หอมตาก่อน หอมตาอย่าตาให้ หอมตาก่อน โอ้โห ดูทำปาก
เบิ่งปาก
ทำเป็นสำหรับเปิ้ลนะ เอาแล้วกล่องนี่ไม่เอาเหรอ เอาแม่ทิ้งนะ เอาตาเปิดกระจกทิ้งเลย เอา อ้วนไม่เอา เปิดกระจกทิ้งเลย
จริงว่ะ
เออเอา
Hooray!
หอมตาก่อน
Car wash is working.
หอมตาก่อน
And Baby Truck is sparkling
มันทำหน้า
It's busy today.
ไหนมันต้องใส่
Baby Truck and Max the monster truck need a tire change.
ถ่านไหมไหนดู ซิ ต้องใส่ถ่านไหม
Where's Max?
โอ้ช่วยจังเลย ใส่ถ่านไหม ลูก
Oh, hello, Max. Go, go, Mechanical.
โอ้ มีมั่งบัวนี้ตีใส่ถ่านนะใช่ไหม
ท่านมีบุระแน่นะ
บอ
โอ้โอ้
ไหนไหน
Yellow! No!
นั่นน่ะ
Yellow's gone and bumped her head.
ยิ้มใหญ่เลย
So it's over to you, Blue and Red.
ไหน มันต้องใส่ถ่านอุ้ยหนูอย่าดึงขาดนะอย่าดึงขาด นี่มันต้องใส่ถ่านตรงนี้ลูกนี่นี่นี่ใช่ไหม แม่นไหมบัว
เขาใส่เลย
เนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยว บ่มีบ่แม่นหรอก
ถึงบ้านแล้ว ดูสิ นางทิ้งไว้ให้เก็บอีกแล้วจ้า คนเล่นไปนอนที่บ้านแล้ว เก็บให้นางหน่อย